มะม่วงในเข่งนี่ใครเก็บมาจากไหนจ๊ะ
อืม
ของเราเหรอ
โอ้
สุกมากมาย
อุ้ย
สุก
แก้วขมิ้นสุก
เริ่มสุกแล้วมีอกร่องมี
เอามีรอยแล้วนะเนี่ยถ้าไม่เก็บเนี่ย
ใช่
จะไม่ได้กินนะเนี่ยถ้าสุกแล้วเขาเจาะเนาะ
เนี่ยมันมีหนอนบ้างอย่างว่าเนาะ มันไม่ถูกสารเคมีนะเห็นไหมลูกนี้ก็
ไม่ใช่ความหมายคือถ้า ถ้าเราปล่อยให้สุกคาต้นน่ะเราจะไม่ได้กิน
เออ ต้องเก็บมาบ่มครับ ต้องเก็บมาบ่มไว้
อืมกล้วยก็สุกพร้อมกัน
กล้วยสุกนะมะม่วงสุกโอ้ นี่แหละครับบ้านนอกบ้านนา บ้านสวน นี่
ได้มาสักที
เราได้มาแล้ว ได้มาแล้วครับ
ในรอบ <laughs> ตั้งแต่มีมะม่วงมานี่ก็หลายเดือนแล้ว
ที่สอยมะม่วงครับโอ้โหนี่ นะฮะ มันต้องแบบนี้
อืม
เดี๋ยวไปดูว่าการใช้งานนะครับ มันโอเคซิกาเลตไหม
ถ้าดีจะให้ใส่มะเขือด้วยนะ
อืมอันนี้มันที่สอยมะม่วงครับ
ปีนี้มะม่วงออกหลายต้น ต้องเก็บให้หมดเลยใช่ไหมจ๊ะ
เก็บไปบ่มครับเพราะว่า
อืม
ถ้าปล่อยไว้ ถ้าปล่อยไว้จนสุกคาต้นมันจะไม่ได้กิน แมลงวันทองจะมาเล่นงานไปคือก่อน
ก็จริง
อุ้ย
เป็นไง
สุกอย่างเนาะ
เล่นงานหรือยัง
ฮะ
มันเล่นงานหรือยัง
ยัง ตอนนี้ยังไม่เล่นงานครับ สุกก็อร่อยนะ
มาช่วย
แต่ส่วน
เอาต้องสอยแหละนั่นน่ะเพราะว่ามันสูง
ส่วนใหญ่จะหมดตอนดิบนี่แหละ
ลูกสวยนะคะ ก็อาจจะไม่เท่ากันนะคะลูกสวย แก้วขมิ้น อ่ะสอยจ้าสอย ต้นต้นนี้เนี่ยเพิ่งจะออกลูกเป็น ดอกเยอะๆจริงๆอ่ะคือปีแรกเลยนะคะ
นี่ ได้ใช้งานแล้วนะฮะ คุ้มค่า
อืม
นาน
เก๋มากค่ะ
ไม่มีตกไม่มีหล่นจ้าอ่ะ
เก๋ๆจ้า
มะม่วงจะไม่บอบไม่ช้ำเอาอีกจ้า
ดึงเลย อันนี้ยื้อเอาก็ได้
อืม
กล่องเอาก็ได้อันเนี้ย รู้จักกล่องไหม
ไม่มัน มันซื้อไม้มาแล้วไง
<laughs>
ก็ต้องใช้ไม้ไหม
เอาดึงสนะ
เออ
โอ้ย เอามือยื้อเอาก็ถึง อุ้ยอันนี้เหมือนจะเหมือนจะไปทางสุกแล้วนะ
สุกยัง
ยังแต่ว่าเกือบเกือบ
อันนี้อันนี้ได้ไหมนี่โอ้ย อันนี้ได้แล้วล่ะหนวดแห้งแล้ว
เอาหมดเลย
เพราะว่าเดี๋ยวถ้าแมงสีทองเจาะแมงวันสีทองเจาะเราไม่ได้แล้วนะ ผ่าเข้าไปมีแต่หนอน
เออเอาละ เดี๋ยวไปต้นในสวนบ้างไอ้ไอ้ไอ้นี่ได้อยู่เนาะ มหาชนกก็ได้อยู่เนาะ
ไอ้ต้นในสวนที่ตรงป่ามะละกอน่ะพ่อเขาเจ็บหมดแล้วนะพี่โจ้
เอาเหรอ ไม่ ไม่ใช่แหวงไปแอบเก็บจังไดวะ
อยู่ในตะกร้ากันไหม
โอ้
มหาชนกก็จะเป็นลูกยาวๆแบนๆนะคะมันก่อนเนี่ย เอฟ ซี บอกว่าจริงๆอะเนื้อเขาเยอะนะ แต่ว่าคือเม็ดเขาอะค่อนข้างจะลีบ
อ่า
เม็ดเขาจะแบนๆนะคะ ก็ไม่ได้ไม่ได้สวยนะคะ ธรรมชาติ อุ้ยได้เยอะอยู่นะ
เรา
สวยๆจ้า
เดี๋ยวพวงนี้ขอเก็บ
นี่ อุ้ย อุ้ย
พวงนี้เด็ดพร้อมกันเลยนะ
สวยอ่ะ
พร้อมไหมคะ ประธานคะ
คุณไปเชิญประธานแหวงมาเลยทั้งนั้นนะ
ริบบิ้น
เออ
ห้าสี่สามสองหรือใช้ประธานมาเก็บ
เออ เออเออเออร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 อ
รอท่านประธานดีกว่านะคะ
รอประธานกับ
เดี๋ยวไปตามก่อนนะ
ประธาน มีบักม่วงให้ล่อเก็บนี่ เชิญครับท่านประธานครับ ประธานคือตื่นสายเหรอครับ เหรอ เหรอโอ้ดูแล นี่ไงจะให้มาเก็บพวงนี้เนี่ยเก็บหมดแล้วพ่อเดี๋ยวมันแมลงวันทอง อ่าพ่อเก็บนั่นเลย เออ
ห้า สี่
เออฟังสัญญาณเนี่ยตัว
สาม สอง หนึ่ง
หูจังหวะ
มีหยุดรอด้วย
หูจังหวะอีกแบบที่นี่
เป็นประธานมืออาชีพนะคะ
เออประธานมืออาชีพเป็นยังวะ
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
เออ
มีหยุดรอด้วย
ประธานผ้าป่าประธานกฐินเนี่ย
เออ
<laughs> มืออาชีพไหมประธานพระป่าประธานกฐิน
มืออาชีพมาก
นี่โอ้ได้เป็นพ่วงเลยว่ะ อืม
มะนาวทำอะไร เก็บพริกเอามีพริกด้วยเหรอตรงนั้นน่ะ เอ้า
เอา
เออ
ก็ออกแบบไว้ให้มีอยู่ทั่วบ้านทั่วเมือง
เออไม่ได้สังเกตนี่ใครมาเห็นเนี่ยมาพริกต้นนี้ วิวนี้เนี่ยเป็นการเก็บพริกที่มีความสุขมากนะคะ เพราะว่าหันหน้าไปรับแสงอาทิตย์ที่สะท้อนลงมาที่คูน้ำ แล้วก็สาดขึ้นมาที่ใบหน้าทำให้ใบหน้าได้รับ วิตามินดีนะคะ สวยค่ะ โอ้ยหัวเหลืองหมดแล้วต้นหน้าบ้าน
หัวเหลืองดูไม่ได้นะครับ
ทำไมอ่ะ
หัวเหลืองบางทีถ้าแดดก็มีเหลืองนะฮะ
เหรอเอาอันนี้ไม่มีหนวด
หรือบางทีก็ที่สายพันธุ์ด้วยนะครับ
อันนี้ไม่มีหนวดทำไงอ่ะ
เอ่อแต่อันนี้หนวดมีฮะนี่ไง
อ๋อโอ้หนวดไปอยู่ข้างบน
หนวดไม่ยาว หนวดไม่ยาว อันนี้ได้ ก็คือ ถ้าเป็น ถ้าเป็นน้ำดอกไม้เนี่ยเหลืองเนี่ยน้ำดอกไม้สีทองนั่นเหลืองอะ เนี่ยลูกเนี่ยเห็นไหมคุณรัชนี อย่างลูกเนี่ย อันเนี้ยชัดเจนว่าแก่
มองไม่เห็นแต่นะ
ชัดเจนว่าแก่ไหม
ดูหนวดใช่ไหม
เนี่ยดูหนวดเนี่ยครับ อันนี้คือได้ โอ้โหโอ้โห งาม
มีของมีแข้ง
งามนะฮะ ลุงพรลุงพรเก็บอะไร ฮะ ดอกไม้ ไปดูมะเขือลุงพรกันหน่อยไหม ไม่หรอกมันรุ่นแรกๆแต่ว่าที่กำลังงามตอนนี้นะคุณรัชนี งามเลย กาแฟโรบัสต้า
อือหือ
กาแฟโรบัสต้า
มันได้พี่เลี้ยงมั้งแถวเนี้ย
อันนี้เป็นการเป็นแปลงทดลองนะฮะว่าเฮ้ยเราจะปลูกกาแฟโรบัสต้าได้ไหมเพราะว่ามะม่วงหิมพานต์เราปลูกได้ โรบัสต้างามอยู่เด้
อืม
เออต่อไปนี่ก็จะได้กินกาแฟเองแล้วนะ แต่ตอนนี้มีอยู่ต้นเดียว
เนี่ยค่ะเช้านี้ได้แค่นี้เอง เอ้ากลายเป็น
ข้างหลังเยอะข้างหลังเยอะ
นกสองตัว
นี่คุณรัชนี
นี่มันด้านหลังกับแค่นี้เหรอ
อุ้ยน่ะ
อุ้ย
นี่นกน้อยนอนอยู่สองตัว
นกทำรังอยู่บน ต้นชะอม
นอนอยู่แล้วนะโอ้เขานอนกันอย่างนี้นะเดี๋ยวดิ
ไหนดูสิ
เออ นี่มันเช้าแล้วนะ ตื่นไปหากินได้แล้วจะนอนกันอยู่อย่างนี้เหรอ เออเขานอนเขานอนหันหันหน้าไปคนละทางอย่างนี้นะ แล้วรังก็เล็กๆนะพอดีเป๊ะเลยนะ คือแบบว่าไม่เล็กไม่มีพื้นที่ห้องโถงอะไรเลยเหรอ
ว้าย
เอ้า
บินแล้วอ่ะพี่โจ้
อุ้ย อุ้ยเขายังเด็กเขายังเด็ก
อุ้ย อุ้ยพี่โจ้สงสาร
อุ้ยกลับมาได้ไหมอ่ะ เขาจะกลับมาได้ไหมอ่ะ
กลับได้
กลับมานะลูก วันนี้พามาชมด้านหน้า ด้านหน้าบ้านหน่อยนะครับไม่ค่อยได้พามาเท่าไหร่ หน้าสวน ก็จริงๆก็ไม่ ไม่วิลิศมาหลานะฮะเห็นชะอมกำลังงาม พูดก็พูดนะคุณรัชนี บ้านเราฝนยังไม่ตกเลยนะ
พูดไปเลย อืม
เพราะฉะนั้นที่มันงามเนี่ยคือทีมสวนเราที่หมั่นรดน้ำนะ ด้วยความที่โชคดีตรงที่น้ำไม่ขาดนะครับแต่ฝนยังไม่ค่อยตก นอกจากกระถินดูชะอมงามไหมล่ะคิดถึงแกงหน่อไม้เนาะ
อืม
ดูดิกระถิน ชะอมด้านหน้า จะประมาณนี้นะฮะ ก็จะมีดอกแพงพวยผสมนิดหน่อย ให้มีสีสันนิดนึง แล้วมองไปด้านโน้นก็จะเห็น บ้าน ไม้เก่าๆอยู่หลังนึงนะครับ มีผู้คนเดินขวักไขว่ใช้ชีวิตอยู่ข้างใน นะฮะ คุณดูยอดชะอมตรงนี้สิ มันงามจังเลยเนาะ มันงามหน้าแกงหน่อไม้ไหม นะครับ อันนี้เป็นกล้วยรุ่นใหม่ๆที่เราปรับแต่งแล้วมันก็เริ่มเริ่มงามขึ้นมานะคุณรัชนี
รู้สึกไหมว่าหน้าบ้านอ่ะมันลึกกว่าถนน
อ๋อ
เป็นพื้นที่แบบคือถมแล้วก็ยังลงไปลึกอยู่มันคืออะไรฮะ
ไม่หรอกครับเพราะว่าจริงๆเราถมไม่เท่าถนนตั้งแต่เริ่มต้น
เหรอ
เพราะว่าถ้าถมเท่าถนนคุณคิดดูสิคุณคือการเอาเงินถมลงไป
อืม
เท่าไหร่อ่ะ ถ้าจะให้
เอาให้พออยู่ได้เนาะ
ถ้าจะให้สูงเท่าถนนเนี่ยหลายตังค์นะครับ
<chuckles> อืม
หลายตังค์เราผมผมก็คิดว่าเราก็ถมเท่าที่พอ พออยู่อาศัยได้แล้วก็พอทำมาหากินได้ นะครับถ้าจะให้มันเท่าถนนเลยเนี่ยมันมันหลายตังค์มากนะฮะ
อืม
ก็เอาธรรมชาติอย่างนี้แหละนะ แล้วก็ปลูกผักปลูกอะไรไป
คุณกำภูตอนขุดตอนถมเนี่ยทำทีเดียวหรือเปล่าเล่าให้ เอฟ ซี ฟังหน่อยค่ะ
ผมขุดตอนแรกเนี่ยก็ขุดเนี่ยเป็นทรงเนี่ยทีเดียว แต่ตอนขุดแล้วดินที่เราขุดขึ้นมาก็ไม่ได้สูงขนาดนี้ด้วยนะ แล้วก็มีเอาเข้าไปถมบ้างนะ
ไม่พอใช่ไหม อืม
นี่คือถมแล้วนะ แต่อย่างที่บอกไปครับว่าถ้าจะถมเท่าถนนเนี่ยไม่ใช่น้อยเลยครับ งั้นเอา เงินปูลงไปแหละ <laughs> มันก็ไม่ไหวนะเพราะว่าที่ดินดั้งเดิมคุณรัชนีดูฝั่งนี้สิ จะเห็นเลยว่าดินดั้งเดิมเนี่ยนั่นน่ะ ทุ่งนานั่นน่ะคือดินดั้งเดิม
ก็สองเมตรได้อะสองสองสามเมตรได้อะนะ
ประมาณสองเมตร คุณจะต้องถมประมาณสองเมตรอ่ะ
ลึกมาก
ครับ
อันนี้เป็นคลองหน้าบ้านนะคะซึ่งเป็นชลประทานนะคะที่ แยกเข้ามา
อ่ะลูกสมุน มาแล้วลูกมาทักทายหน่อย มา ทักทายกันหน่อย สวัสดียามเช้าครับทักทายด้วยครับ
หมีอ่ะยิ่งอยู่ยิ่งอ้วนนะ
มอม มอมเอ้ย มานี่หน่อย นี่นี่
พระเอกของเรามาแล้วเรียกปุ๊บมาปั๊บ
มาแล้วครับ เอาวิ่งเร็วๆอย่าช้า วิ่ง เร็ว
เรียกปุ๊บมาปั๊บเลย หม่อม
มา อ่าทักทายด้วยทักทายด้วยครับ ทักทายก่อน
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีด้วยครับ
อ่ะ
สวัสดีด้วยครับ
หันมามองด้วย
เออสวัสดีด้วยครับ
เหมือนฟังรู้เรื่องเนาะ
เอ้ยเขาฟังรู้เรื่อง
สวัสดีครับพี่มอม
อืม
สวัสดีค่ะพี่หมี กระดิกหางเลย
ไปมุด
ไป
แล้วไปมุดอะไรมาก็ไม่รู้เนี่ยดูดิ
เข้าบ้าน
มุดฝุ่นมา แล้ว
ตื่นแล้วเหรอคะคุณยาย อุ้ย พี่กำภู
ลองนุ่ง
มาดูคนสวย
ลองนุ่งดู
สวย
มาดูคนสวยค่ะ
คนสวยบ้านประทายป่ะ
มาดูคนงามบ้านประทายค่ะ
อ้าวไม่ยัง เจ้าเห็นละติคนสวยบ้านประทาย
อ๋อผ้าถุงแม่ใส่สวยมากแม่ใส่ขึ้นมากเลยอ่ะสี
อ๋อ
ไปเก็บยังไง
เข้มๆ
นะ
เก็บอะไร
จะไปเก็บ หลายอย่างเลยแม่มะละกงมะละกออ้าวนี่แล้วใส่จังสีละงามเนาะ
งามมากงามมากแล้วแม่นุ่งยังไงแม่นุ่งมัดหัวเหรอ
ใส่สบายตัว
เอาใช้เข็มขัดก็ได้ค่ะอึดอัดไหม
เย็บอะ
อืม นี่มาดูคนสวยค่ะ คนงามคนงามเมืองประทาย
นะ ผ้างามได้แม่
ผ้าฝ้ายดีเนาะแม่เนาะ
เออ
อันนี้อันนั้นอันนั้นของแม่เนี่ยคือ
ผ้าฝ้ายอย่างดี
อ่าอุบล
อืม
ของหนูเนี่ยเป็นทางทางเหนือ เป็นเป็นผ้าฝ้ายทางเหนือ
ฝ้ายเหนือ
เนี่ยค่ะเป็นผ้าฝ้ายทางเหนือเห็นลวดลายเขาไหม
อ่าเดี๋ยวถ่ายให้
ก็จะมีลวดลายม้วนๆอย่างเงี้ย
มาเดี๋ยวถ่ายให้เบิ้ง
โอ้ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
อ่าดู
ไม่เป็นไรไม่ค่อยชอบถ่ายรูป
คุณรัชนีนะฮะดูชุดรัชนีครับอ่ะ
ไม่ค่อยชอบ
ใส่เสื้อผ้ากระเลง
ไปยืมเทียบไม่ไงอ่ะ
เสื้อผ้ากระเลงสวยดี
ดู นะโอ
มีเสื้อมากระแลง้ด้วยแม่บอก
มีเสื้อหมักกะแหลงด้วย
แม่ชอบเสื้อมากระแลงดิเอาไหมเดี๋ยวดูหาเบอร์ใหญ่ๆมาให้
แม่เอาไว้เสื้อหมักกะแหลงอย่างเงี้ย
เอาไหมแม่
อ๋อ
นั่นเอา
เออคุณแม่อกสี่สิบสี่นะคะเยอะมากแต่ว่ามันรู้จะมีไซส์สี่สิบสี่หรือเปล่าเอวมันจ้ำนะแม่
เออ
เอวมันจะจ้ำอย่างเงี้ย ค่ะก็ใส่ผ้าถุงอยู่สวนกัน
ต้องใส่ไปเล่นสงกรานต์นู่น
โอ้ดำสิคะถ้าเล่นสงกรานต์นะคะลอกหมด
เสื้อหมากกะแลง
แรงมาก
แล้วค่ะ
รอมา
เนาะ
อืม
สวยนะคุณยายเราเป็นเป็นซุ้มผ้าสินนะคะแก๊งแก๊งผ้าสิ้น
เอาคุณยายคุณยายลุกขึ้นหน่อยคุณยายลุกขึ้นโชว์ผ้าสิ้นหน่อยอ่ะ
แก๊งผ้าสิ้น
เออน่ะเห็นปะเอา
นี่ เดินมาตรงนี้สิคะคุณพี่จะได้เห็น
เดี๋ยว
เห็น
ตีนสิ้นแม่
เดี๋ยวมันก็เล่นเคย
อยู่
เสือมากระแลง
อ๋อจะได้เห็นตีน
ตีนสิ้นไงตีนแม่แม่นุ่งสิ้นตีนแดง
อ๋อตีนสิ้น เอ
สิ้นตีนแดงก็คือสิ้นอุบลนะคะทั้งอุบลทั้งโขงเจียม
อ นี่ เอ
คุณยายจะเอาไหมแบบนี้หนูมีอีกอันนึงเอาบอเนี่ยจะถือหรือเปล่า
อ
ไม่เอา
ไม่เอา <laughs> ใบน้อยโพด
ใบ ใบใหญ่เขาให้ก็ดีพอแล้วนะ
อ๋อ โอเคสวยค่ะแม่อ่ะเดี๋ยวไปเก็บผักค่ะ
สาวดำเป็นคนบ้านนาหนีดงพงป่ามาไกลแสนไกล แปลกนักผู้ชายมักมาเกี่ยวไม่อยากจะเลี้ยวให้เสียวหัวใจ เมื่อวานหนุ่มนั้นก็มาแก๊งโตโยต้าไม่รู้ว่ามาจากไหน เมืองกรุงไม่เหมือนทุ่งบ้านป่า เมืองกรุงไม่เหมือนทุ่งบ้านป่าคนรู้แต่หน้าไม่รู้ใจ